พี่แชมป์พี่ตาช่วยพี่หมวยด้วยพี่แชมป์พี่ตา
เสียงยิงปืนที่ไหนใครยิงปืนนะครับ
พี่เสือสามีหมวยนี่แหละเป็นคนยิงปืน
อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะหมวย
แล้วพี่เสือจะยิงพี่หมวยทำไมครับ
พี่เสือไม่ได้ยิงหมวยหรอกค่ะพี่เสือไปหยิบปืนมาซ้อมยิงคืนนี้จะไว้ยิงเขาดาวไง
เฮ้ยพี่เสือทำแบบนั้นไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิพี่หมวยต้องรีบไปห้ามพี่เสือด่วนเลย
อ้าวเหรอ พี่เสือหมวยบอกให้หยุดพี่เสือหยุดก่อน
พี่เสือทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงฉลองปีใหม่เขาก็ยิงเขาดาวอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ
แบบนี้อันตรายมากครับพี่ การยิงปืนโดยใช่เหตุในหมู่บ้านหรือชุมชน หรือการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับนะครับพี่
ผมยิงปืนขึ้นฟ้าไม่ได้เล็งปืนไปที่ใครซะหน่อยแค่ยิงเขาดาวฉลองปีใหม่จะผิดกฎหมายได้ไงล่ะ
ไม่ได้นะพี่เสือรู้ไหมการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วกระสุนมันก็ดิ่งลงพื้นอยู่ดีเคยได้ยินข่าวไหมมีคนนอนอยู่ในบ้านน่ะกระสุนดิ่งลงหลังคาลงมาทะลุโดนคนน่ะอันตรายถึงชีวิตเลยนะพี่
อ้าวการยิงปืนขึ้นบนฟ้าลูกปืนไม่ได้สลายหายไปบนฟ้าเลยเหรอพี่เข้าใจผิดมาโดยตลอดนะเนี่ย
ไม่ได้นะครับพี่ ยิ่งกระสุนหล่นมาโดนคนเป็นความผิดอาญา มีโทษร้ายแรงนะครับ แล้วที่พี่เสือมีปืนในครอบครองอยู่เนี่ย แบบนี้จะโดนตรวจสอบและถูกจับกุมได้ง่ายๆเลยนะครับพี่
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังว่าอย่ายิงอย่ายิง
อุ้ยทำไงล่ะทีเนี้ยพี่เผยยิงไปตั้งหลายนัดเลยจะติดคุกไหมเนี่ยหมวยเป็นประกันพี่ด้วยนะ
ไม่ ติดคุกก็ดีหมวยจะได้มีผัวใหม่
ไม่นะไม่นะหมวยอย่าทิ้งพี่นะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year นะคะ